สวัสดีค่ะ โรสโตโยต้าหาดใหญ่ในนะคะ วันนี้อยู่ที่นี่เลยโชว์รูมนะคะ หาดใหญ่ในสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะโรสจะมี โมมอยหรือว่าเรื่องมาแนะนำนะคะ อ่า ท่านไหนเคยเห็นรูปร่างหน้าตาแบบเจ้าตัวนี้บ้างไหมเอ่ย ปุ่มแบบนี้เคยเห็นบ้างไหม หรือว่าท่านไหนซื้อรถไปแล้วนะคะ เห็นแหละแต่ยังไม่เคยใช้งานมาฟังกันทางนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ปุ่ม Eco Mode เนี่ยมันจะทำงานอยู่แล้วเมื่อรถออกตัวเนาะตัวนี้นะคะจะเน้นในเรื่องของการประหยัดนะคะ ประหยัดน้ำมันแต่ว่ามันจะ drop การทำงานของแอร์ลงนะคะ รถเนี่ยก็ขับเรื่อยๆช้าๆ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันค่ะ แต่ท่านไหนนะคะไม่เคยกดใช้ปุ่ม power mode แนะนำนะคะ อยากได้อัตราเร่งนะคะที่ดีขึ้นหรือว่า บรรทุกของหนักลองกดปุ่ม power mode ดูนะคะ รถจะมีอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นนะคะ ขับสนุกขึ้นขับมันขึ้นแต่ก็จะเปลืองน้ำมันนิดนึงค่ะ แค่นี้เองค่ะกับการใช้งานง่ายๆนะคะสำหรับปุ่ม Eco Mode Power Mode ที่บางท่านมีรถแล้วนะคะ ยังไม่เคยใช้งานปุ่มนี้เลยนะคะ ลองไปใช้กันดูได้ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปนะคะนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง YouTube ของโรสด้วย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ